สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีพวกเราทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาที่สวิตช์มาสู่ทฤษฎีนะคะ การละครตะวันตกนะคะ จากเดิมนั้นก็จะเป็นการปฏิบัติเพลงในรำวงมาตรฐานเนาะ แต่ด้วยสถานการณ์นะคะ ก็ทำให้เราต้องกลับมาเรียนในภาคทฤษฎีกันอีกครั้งนะคะ ต่อเนื่องจากครั้งก่อนโน้นนะคะ เป็นการละครยุคกรีกนะคะ ในตอนนี้ก็จะเป็นการละคร ยุคโรมันนะคะ การละครยุคโรมันถ้าให้พูดถึงก็มักจะนึกถึงการสู้รบนะคะ ก็จะเป็นพวกเหล่านักรบต่างๆนะคะทีนี้ ในการละครยุคโรมันนี้นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างเลยนะคะ จากกรีกนะคะ ก็จะมีความชื่นชอบความนิยมของคนดูที่แตกต่างออกไปในเรื่องของเนื้อหาการแสดงนะคะทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆนะคะ จากภาพที่ครูได้นำให้พวกเราได้ชมกันนะคะ ในภาพนะคะก็จะเป็นการแสดงการต่อสู้นะคะ เนื่องจากยุคโรมันเนี่ย ผู้คนเนี่ยนิยมชื่นชอบในเรื่องของการต่อสู้มากๆนะคะ ก็จะเป็นการแสดงที่เกี่ยวกับการต่อสู้ แต่การแสดงนี้นะคะ เป็นการแสดงที่ เจ็บจริงนะคะ ตายจริงนะคะ เป็นการนำเอาตัวของเชลยศึกนะคะ มาต่อสู้กับสัตว์ร้ายต่างๆ นักเรียนสังเกตดูจากภาพนะคะ อันนี้ครูนำภาพมาจากหนังนะคะ เรื่อง Gladiator นะคะ ก็จะ เป็นตัวของผู้ชมที่ยืนอยู่บน ที่ พื้นที่ชมนะคะ แล้วก็ยืนขึ้นปรบมือเชียร์นะคะจากภาพเนาะ แล้วก็จะมี เสือนะคะกำลังจะต่อสู้กับตัวของชายคนหนึ่งที่กำลังถือมีดและโล่ป้องกันอยู่นะคะ นะคะ นี่คือลักษณะของการแต่งกายเนาะ นอกจากการแสดงการต่อสู้ระหว่างคน กับ สัตว์ร้ายสิงสาราสัตว์ต่างๆ แล้วก็ยังมีการ แสดงที่เกี่ยวกับคนแล้วก็คนด้วยกันนะคะ มีการต่อสู้หลากหลายแบบนะสำหรับ Gladiator ถูกแบ่งออกกว่า 10 แบบด้วยกันนะคะ แต่ว่าในสัปดาห์นี้เราจะยังไม่ได้พูดถึงรายละเอียดลงลึกอะไรมากนะคะ เราก็จะพูดถึงเบื้องต้นเกี่ยวกับการแสดงกันก่อนนะลูกนะ อันนี้ก็เป็นภาพการแสดงของระหว่าง คนกับสัตว์อีกเช่นกันนะคะ นะคะนี่ก็คนกับสิงโตนะคะ ภาพวาดก็จะแสดงให้เห็นถึงตัวผู้ชมนะคะ แล้วก็ตัวของนักแสดงที่อยู่ด้านล่าง เชลยศึกที่มาแสดงค่ะนักเรียน สิ่งที่เขาจะได้นะคะ ก็คืออิสรภาพนะจากการแสดงนี้ ถ้าเกิดมันก็มี2อย่างอะก็คือ1คือตายในที่แสดง แล้วก็2ก็คือ มีชีวิตรอดนะคะ เป็นอิสระนะคะ ทีนี้ในการละครยุคโรมันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้รู้จักกันสักเท่าไหร่นะคะ เดิมก็คือเราจะรู้จักกันมากในเรื่องของการแสดงของกรีกนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโรมันก็เป็นช่วงสำคัญของการแสดงละครเหมือนกัน เพราะมีทฤษฎีการละครที่ส่งผลมาจนถึงปัจจุบันเป็นอย่างมากนะคะ โรมันเนี่ยมักจะชอบดูการแข่งขันนะคะ การแสดงที่ทรงคุณค่าทางปรัชญาของกรีกก็กลายเป็นการแสดงที่โหดเหี้ยมมาแทนที่นะคะ การแสดงทางปรัชญาต่างๆก็ได้หายไปนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของบทละครตลกประเภทเฟสหรืออะไรต่างๆที่สืบทอดมาจากยุคกรีกก็สูญหายทั้งหมดนะคะ เพราะว่าผู้คนนิยมการแสดงแบบโหดๆมากกว่านะคะ นักการละครที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็เป็นในยุคโรมันนะคะ ก็เป็นเสมือนแบบต้นแบบ ละครโศกนาฏกรรม 5 องค์นะคะ 5 องค์ก็คือจะเป็นการปูเรื่องนะคะ เหตุการณ์ ปม ไคลแม็กซ์ คลายปมนะคะ แล้วก็บทสรุปนะคะ เป็นการ เดินทางเป็นลักษณะของวงกลมวนลูปไปนะคะ นี่คือลักษณะของ ละครโศกนาฏกรรม 5 องค์นะคะ ที่เป็นต้นแบบมาจนถึงปัจจุบัน นะคะ รูปแบบของโรงละครโรมันนะคะ จะมีความแตกต่างจากโรงละครกรีกอย่างชัดเจน คือโรงละครโรมันนั้นจะมีการแบ่งพื้นที่ชัดเจน ระหว่างพื้นที่แสดงและพื้นที่คนดู เริ่มมีการวางกรอบเวทีติดตั้งม่านคั่นกลาง มีพื้นที่หลังเวทีเพื่อให้นักแสดงได้เตรียมตัว พื้นที่คนดูเต็มพื้นที่ทั้งหมดเป็นรูปวงรีหรือรูปไข่ที่มีลักษณะ การจุที่นั่งประมาณ 20,000 ที่นั่งนะคะ แล้วก็มีลักษณะของพื้นที่ในการแสดงเนี่ยกว้างใหญ่มากๆ เพื่อจุนักแสดงที่มีจำนวนมาก โดยเฉพาะพวกนักแสดงประกอบ รวมทั้งเครื่องกลขนาดใหญ่ต่างๆนะคะ สาเหตุที่ต้องแบ่งให้ชัดเจนระหว่างผู้ชมแล้วก็นักแสดงนั่นเป็นเพราะว่า ผู้ชมอาจจะโดนลูกหลงได้ นักเรียนดูจากภาพนะคะ เนื่องจากว่ามีสิงสารสัตว์ที่มีความดุร้ายนะ ถ้าเกิดว่าพื้นที่ของผู้ชมและนักแสดงไม่แบ่งชัดเจนเนี่ย ผู้ชมอาจจะโดนลูกหลงได้เนาะ นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็มีการแบ่งนะคะ มีการคั่น ระหว่างผู้ชมและนักแสดงด้วย พวกเหล็กแหลมอะไรต่างๆเนาะเพื่อไม่ให้สัตว์ร้ายเนี่ยกระโจนไปหาผู้ชมได้นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับการละคร ยุคโรมัน ทีนี้ โรงละครในยุคโรมันที่เป็นที่รู้จักเลยนะคะก็คือโคลอสเซียมนะคะนักเรียนโคลอสเซียมเนี่ยเป็นโรงละครที่สร้างมากว่า มาสืบทอดกันมากว่า 3 กษัตริย์นะคะกว่าจะแล้วเสร็จนะคะเพราะมีลักษณะโรงละครที่มีขนาดใหญ่นะคะจุคนดูได้กว่า 50,000 คน แล้วก็มีลักษณะของการแสดงอย่างที่ครูเคยพูดมานะคะนักเรียน แล้วก็ครูมีวิดีโอที่พูดถึงโคลอสเซียมอย่างละเอียดให้นักเรียนได้ไปชมกันนะ นักเรียนก็ไปดูจากลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เมื่อนักเรียนดูวิดีโอทั้ง 2 วิดีโอนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็แยกย้ายพักผ่อนได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ